สวัสดีครับเพื่อนๆผมทวีศักดิ์กับ Telescope Channel นะครับวันนี้พวกเราทีมงาน Telescope Channel เนี่ยบุกมาถึงบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองดูข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับแล้วก็ด้านหน้าของผมเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของโครงการนกกระเรียนคืนถิ่นนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาตามดูชีวิตของนกกระเรียนนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนกที่สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้วนะครับอาจจะมีบ้างตามสวนสัตว์ต่างๆขณะเดียวกันด้วยความช่วยเหลือของของศูนย์แห่งนี้นะครับแล้วก็หลายหลายหน่วยงานเนี่ยร่วมมือกันนะครับก็เกิดโครงการคืนนกกระเรียนสู่ธรรมชาติขึ้นนะครับก็เอานกกระเรียนเนี่ยมาเพาะนะครับแล้วก็ฝึกสอนให้เขาเรียนอยู่อยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ Telescope Channel เราก็จะมาตามดูชีวิตของนกกระเรียนนะครับว่าเขามีวงจรชีวิตยังไงนะฮะ ขั้นตอนการเพาะพันธุ์แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยทำยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูชีวิตจริงๆของนกกระเรียนนะครับซึ่งก็คิดว่า เราน่าจะเจอนกกระเรียนที่แบบ เดินหากินอยู่ตามธรรมชาติด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงนะ <laughs> ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับอาคารอยู่ข้างหลังเรานี่เองครับตามมาเลยครับ
ศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองหัวลิง ตำบลสแกโพรง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บนพื้นที่มากกว่า ยี่สิบห้า ไร่นะครับ หน้าที่หลักเนี่ยก็คือเตรียมความพร้อมให้กับนกกระเรียนก่อนจะปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ ที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยจะมีห้องนิทรรศการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของโครงการกระเรียนคืนถิ่น ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่สามารถเพาะพันธุ์ลูกนกในกรงเลี้ยงได้สำเร็จเป็นตัวแรก ก็ทิ้งช่วงนานมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลยจึงได้เริ่มสำรวจแล้วก็เลือกพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อที่จะทดลองปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ทำการปล่อยลูกนกชุดแรกที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากแห่งนี้ โดยได้ปล่อยนกจำนวน สิบ ตัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สังเกตพบพฤติกรรมจับคู่ผสมพันธุ์ ปีถัดมา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงได้เริ่มโครงการส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่โดยรอบ หรือเรียกง่ายๆว่า Flora and Fauna Project เพราะแหล่งอาหารของนกกระเรียนเนี่ยนะครับจะอยู่ตามทุ่งนา และเพื่อให้นกและก็คนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ข้าวที่ผลิตได้เนี่ยนะครับก็จะใช้ยี่ห้อข้าวอินทรีย์ตราสารัฐหรือข้าวนกกระเรียน มีจำหน่ายที่วิสาหกิจข้าวอินทรีย์สวายสอ ท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนชาวบ้านก็สามารถที่จะติดต่อหรือดูรายละเอียดในเพจตามที่ผมกล่าวมาแล้วได้เลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทีมงานภาคสนามก็จะพบการทำรังวางไข่ครั้งแรก นะครับ ในปีถัดมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็จะพบลูกนกกระเรียนที่เกิดในธรรมชาติตัวแรกนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับทางโครงการได้ปล่อยนกกระเรียนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว แล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ สามารถที่จะมีชีวิตรอดนะครับ แล้วก็มีลูกนกเกิดใหม่นะครับ มากกว่า ห้าสิบ ตัวแล้วนะครับ นกที่สวยงามชนิดนี้เนี่ยได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ครั้งสุดท้ายที่มีการรายงาน พบนกกระเรียนในธรรมชาติเนี่ยนะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ชนิดของ รายชื่อสัตว์ป่าสงวนตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีความเข้มงวดมาก อย่าว่าแต่ครอบครองตัวเลยนะฮะ ในพรบนี้เนี่ยห้ามแม้แต่จะครอบครองซากสัตว์นอกจากเป็นนกที่สวยงามชนิดหนึ่งแล้วนะครับ นกกระเรียนพันธุ์ไทยยังเป็นนกบินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ซึ่งสามารถสูงได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร หรือเมตรครึ่ง สูงเกือบๆเท่ากับผู้ใหญ่บางคนเลยนะครับ แล้วก็หนักได้ถึง สิบ กิโลกรัม มีสีเทาทั้งตัวยกเว้นคอส่วนบนแล้วก็หัวเนี่ยนะครับ จะเป็นหนังเปลือยสีแดง ตรงกระหม่อมก็จะเป็นหนังเปลือยเช่นเดียวกัน แต่ว่ามีสีเขียวอ่อน แม้จะเป็นนกขนาดใหญ่ แต่อาหารของนกกระเรียนเนี่ยกลับเป็นสัตว์เล็กๆนะครับ เช่นปลาตัวเล็ก ตั๊กแตน ตัวแมลงนะครับ หอย สัตว์หน้าดิน แล้วก็พืชเช่นหญ้าแห้วทรงกระเทียม ซึ่งมีอยู่มากมายนะครับ รอบๆอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากแห่งนี้ และก็เป็นแหล่งอาหารหลักในฤดูแล้งด้วย นกกระเรียนไม่ได้ล่าปลาตัวใหญ่เหมือนพวกนกกระสาหรือนกน้ำชนิดอื่นๆแต่อย่างใด นอกจากเป็นแหล่งอาหารแล้วนะครับ หญ้าแห้วทรงกระเทียมยังเป็นหนึ่งในวัสดุทำรังของนกกระเรียนด้วยนะครับ วัสดุทำรังเนี่ยก็ยังทำจากหญ้าไทร กกสามเหลี่ยม ข้าวแล้วก็โคลนด้วยนะครับ นกกระเรียนเนี่ยจะสร้างรังในดงพืชน้ำเพื่อป้องกันศัตรู แล้วก็มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า หนึ่ง เมตร อาจจะใหญ่ได้ถึง สาม เมตรเลยทีเดียว ทั้งนี้เพื่อให้ลูกนกเนี่ยได้มีพื้นที่ทำกิจกรรม และจะได้ไม่ตกน้ำขณะยังเล็กอยู่ เพราะศัตรูของลูกนกอีกชนิดหนึ่งก็คือปลาชะโดที่จะมาฮุบกินลูกนกที่ยังไม่สามารถช่วยตัวเองได้ นกกระเรียนหนึ่งคู่เนี่ยจะวางไข่ได้แค่ หนึ่งถึงสาม ฟองเองนะครับ หลังจากฟักแล้วพ่อแม่นกก็จะช่วยกันเลี้ยงลูก ประมาณสักหกเดือนถัดมาเนี่ยนะครับ ลูกนกกระเรียนก็จะมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับพ่อแม่นกแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่มีหนังเปลือยสีแดง จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับทางโครงการได้ปล่อยนกกระเรียนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว แล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ สามารถที่จะมีชีวิตรอดนะครับ แล้วก็มีลูกนกเกิดใหม่มากกว่า ห้าสิบ ตัวแล้วนะครับ
แต่แล้วก็เป็นวันของเราจริงๆนะครับ เราเจอวันนี้เจอกระเรียนสองคู่นะครับ ด้านด้านนี้นะครับ ด้านหลังผมเนี่ย ด้านข้างผมนะครับ คู่หนึ่งแล้วก็คู่นี้เนี่ย มีลูกอยู่สองตัวนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ากว่าคลิปเราจะลงเนี่ยก็คือหลังจากนี้ไปประมาณไม่น้อยกว่าสองอาทิตย์ละ มันก็โตแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเท่ากับเหมือนกับลูกลูกห่านตัวโตๆครับ อยู่อยู่ตรงนั้นนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คืออยู่ด้านหน้าผมฝั่งนู้นนะฮะ ไม่ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะข้าม น้ำตรงนี้ไปไปดูได้ แต่อย่างน้อยมันพิสูจน์ว่าวันนี้นกกระเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตนะครับ แล้วก็สืบพันธุ์ในธรรมชาติจริงๆได้นะครับ ทั้งคู่เนี่ยสังเกตแล้วเนี่ยมันจะมีปลอกขาทั้งคู่ ก็แสดงว่า เป็นนกที่เกิดในศูนย์เพาะเลี้ยงนะครับ แล้วก็เอาออกมาปล่อยตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เจอนกกระเรียนที่ยังไม่มีปลอกขานะครับ แต่ว่าโอเคนะ เขาสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้นะครับ ก็ เป็นความ โชคดีนะครับ แล้วก็เป็นความอิ่มอกอิ่มใจอีกวันหนึ่งครับ ครับผมก็ขอปิดคลิปนี้นะครับด้วยบรรยากาศของหอดูหอดูนกนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำที่บุรีรัมย์นี่แหละครับแล้วก็เที่ยวนี้เราค่อนข้างโชคดีนะครับก็คือได้เจอนกกระเรียนที่ อาศัยอยู่ในธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ฟักไข่นะครับแล้วก็เลี้ยงลูกน้อยมาด้วยนะครับก็ทำให้ คลิปนี้นี่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะผมว่านะครับอยากจะไล่เรียงไทม์ไลน์นิดนึงนะครับว่ากว่าจะมาเป็นนกกระเรียนคืนถิ่นแบบแบบที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยนะครับที่สวนสัตว์โคราชเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่สามารถ จับจับเพาะนะครับนกกระเรียนในกรงขังได้นะครับนั่นนั้นเป็นจุดแรก แต่ว่าก็ใช้เวลาอีก ยี่สิบ กว่าปีนะครับประมาณ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยถึงจะสามารถปล่อยนกกระเรียนออกสู่ธรรมชาติเนี่ยได้ครั้งแรกเลยนะครับหลังจากนั้นอีก หก ปีถึงพบการจับคู่วางไข่ แล้วก็เจอลูกนกกระเรียนครั้งแรกเนี่ยในธรรมชาติจริงๆ เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยเกือบเกือบสามสิบ ปี จะเห็นว่าในการที่จะดึงสัตว์ที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็เอากลับมาคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ แล้วก็งบประมาณอีกมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติมันก็ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าก็ต้องให้เครดิตนะครับกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนเลยนะครับ ทุกหน่วยงานที่ร่วมมือร่วมใจ เพราะว่าอย่างที่เท่าที่ผมทราบเนี่ยโครงการนี้เนี่ยใช้ถึง สาม หน่วยงานนะครับ ก็คือองค์การสวนสัตว์กรมชลประทาน แล้วก็กรมอุทยานมาร่วมมือกัน จนเกิดเป็นโครงการนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือชาวบ้านที่อยู่รอบๆนี้นะครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ที่เราเห็นที่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับ ก็พวกเราสามารถที่จะอุดหนุนชาวบ้านกลุ่มนี้ได้นะครับ เพราะเขาก็มีส่วนอย่างมากๆเลยนะครับ ที่จะอนุรักษ์นกกระเรียนมาให้พวกเราดูสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ช่วยกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวยังไงเราจะไปค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปเสาะหาเรื่องราวดีๆนะครับ ที่มีความรู้มาฝากเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ